สวัสดีครับพบกับผมเจ้า mokokrit1 เปิดคลิปมา อะชิบหายแล้วปืน
เออ
มันพีไม่ติดมันพีไม่ติด ชิบหายแล้วปืนชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เปิดมาก็บั๊กเลยผมก็เลยต้องออกเข้าใหม่นะครับรอแป๊บหนึ่ง ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าภายในคลิปนี้มีแต่เรื่องปัญญาอ่อนใครไม่ชอบก็ให้ปิดคลิปไปเลยนะครับเพราะว่าทั้งคลิปปัญญาอ่อน เข้ามาดาบคาตาคุริผมก็หายเลยครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย แถมยังต้องแลกเป็นโจรสลัดใหม่ด้วย แลกมาเลยแล้วกัน นอนก่อนแล้วกันครับระหว่างที่เพื่อนยังไม่เข้ามา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอกาสติดมันเป็นอย่างไอ้แช่ตัวไหน โดน creeper ระเบิดไปอ้าวไอ้สัสบ้านเป็นรู เห็นอาคาอินุแบบนี้ก็ต้องรีบวิ่งให้ไวครับ ใช่เลยนะ ตีทหารเรือนิดหน่อย เหรียญก็ไม่หายนะ
โอ้ ธรรมดา
ไอ้โดงเชื่อไหมเดี๋ยวไปออกไปรับโดงก่อน จู่ๆเพื่อนก็บอกว่าจะเล่นด้วยก็เลยต้องรีบออกไปรับก่อน ตอนนี้ก็เอสกันแล้วก็เข้าแบบนี้กัน ระหว่างรอก็ตีโจรสลัดพังดีกว่าทำไมค้างแบบนี้เนี่ย เจอกับตันคิดก็ต้องเปิดหน่อยแล้วกัน อ่ะตายได้ไงวะ ตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าซ่อมบ้านก่อนดีกว่าสวมวิญญาณช่างมาซ่อมบ้านครับ ซ่อมบ้านเสร็จก็ออกไปตีโจรสลัดดีกว่านะครับ โอ้ยเชี่ยรุมเดี๋ยวนี้ก็ต้องวิ่งให้เร็วสิครับ ตอนนี้ผมก็กำลังรอให้เพื่อนใช้คำสั่งเคลียร์ของให้หน่อยครับเพราะว่ามันเล็กมาก
เอาด้วย
เรื่องใจมันเรื่องดีป้าแต่คือเราก็ทีนึงมันดีเล่โคตรนานเลยมันดีเล่ประมาณ3-4 วิวันที่ทำงาน
โอเคเฮ้ยปืนผลอะไรอ่ะ จากคลิปที่แล้วเพื่อนผมได้ออกทะเลได้ผลปีศาจมาถึง2ผล
แล้ว
โอเคปืนไอ้โดงเลือกผลใครโดเกิด ใครดูเกิดแบบนี้ผมก็เลยว่าจะไปต้อนรับมันหน่อยแต่หาตัวมันไม่เจอ ผมก็เลยช่างแม่งเอาผลปีศาจให้เพื่อนเด็กก่อนดีกว่า เอาผลพิษอีก เอาไป
อ้าวใช่เลย
ไม่สายโลเกียน่ะคิดดีๆนะเพื่อน
ใช่ที่ดีๆนะ
เอาผลฟันไปเด็กก็ได้นะ
แหมเด้ง
เราไข่โดนมันอยู่ไหนนี่
กินก่อนเลยโดนกินก่อนเลยเดี๋ยวมัน พี่โดนกินเข้าไปแล้ว โอ้ยโอ้ย มาถึง3หัวเลยครับนี่มันผลปีศาจอะไรกันผลพิษอะไร
ไม่เราอีกคนมันจะแดกไหมมันแดกไหม
โอ้ยไอ้โดงมันทำอะไรนี่ จู่ๆเพื่อนก็ใช้ผลเลยครับไม่บอกกล่าวเลย เออเพื่อนผลนายโคตรโหดเลยนะเพื่อนเป็นมังกรสามหัวสายไปสายมา โอ๊ยทำไมเราติดพิษเราติดพิษ
โอ้ย โอ้ยผมไม่รู้ครับพี่ผมไม่รู้
<laughs> อือเดินหนีไปเด็บหน้าด้านๆเลยนะเนี่ยใช้พิษใส่เพื่อนแล้ว พวกเราก็เลยลงมาลุมตีมังกี้ดีลูฟี่กันนะครับ เฮ้ยจู่ๆเพื่อนมันก็ใช้ skill พิษมั่วตัว ลูฟี่เดินไม่เดินไม่รู้แต่ผมเนี่ยโดนเต็มๆเลย เอ้าตายได้ไงวะเนี่ย
ตาม
<laughs>
แล้วผมทำ ให้เดียวกรุณาบอกผมดิ
ไอ้ปืน ไอ้พื้นที่ไอ้โด่งมันทำไว้อะมันเป็นพิษ ซึ่งมันไม่หาย มันไม่บล็อกมันไม่หายจะตีโด่งถึงแม้จะเอาร่างให้ร่างเก็บแล้ว
ทุบทุบทุบทิ้งเลยนะ
เออทุบได้อยู่
มันเบิกกดน่วงเลย
อ่าอ่า
หรือการจะพอลาว่า100%
อ่า เออ
ก็ไม่กลับมาวะ
ไม่รู้อ่ะเราโลดเหล็กเลย
ไอ้เคลียร์ให้น้องแล้วให้น้องแล้ว
เออเรารู้แล้วว่ามันเป็นผลอะไรอ่ะเรากินแล้ว
ปะเนี่ย
มันไม่ใช่ผลในนั้นอ่ะมันไม่ใช่ผลสโมก
ไม่ถึงปะเนี่ย
ก็ได้นี่อยู่ด้วยเขาเรา
มันคือผลล่องหนขี้ไก่
เอาเพื่อมีอูบัตรไทยแก่บ้านมันจะได้ไม่เป็นไร
ไอ้ปืนนายเห็นเราไหม
มันจะติดสถานะได้โจไว้เห็นมัน
ฮะเราเดินเข้ามาในบ้านตั้งนานแล้ว
เอ้ยมันตอนนี้เสร็จเลยวะ
เราไปเขารับนะ
ตอนนี้เสร็จเลยมันธรรมดา
นี่ เปิดร่าง
เอ้ยแค่
เอ้ยผลนี้ไม่ใช่ขี้ไก่นะเนี่ยเพื่อนมองไม่เห็นผมเลย มันดีขึ้นไหมเนี่ย ตอนนี้ในบ้านนี้ก็เกิดศึกระหว่างประชันกันระหว่างผู้ชายบนปีศาจทั้งสองนะครับ ตีลูกน้องใครโดนหน่อยแล้วกันเซิร์ฟมันค้างนิดหน่อยไม่เป็นไร ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะครับก็เลยเดินไปเดินมาอยู่ในเซิร์ฟ นอนกันก่อนมาให้เลือกเตียงไหนเอาเตียงกลาง เออปืนเสียงนายแย่
ฮะไม่เราไม่ใช้นะนั่นไม่ใช้ของเรา
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรนอนเถอะ
ผมเที่ยงไว้แล้วยังอ่ะ
ทำแล้ว
ทำแล้วเร็ว
ปืน
เตียงของ
เออเราว่ามีคนเราคนนอนแน่เลย
อะอะไรปืนเรานอนอยู่ปกตินี่
เราคน
เตียงตรงกลางก็ เราไม่เห็นใครนอนแต่ตรงกลางเดี๋ยวไม่รู้ทำไมเดี๋ยวไปก็ปุ๊บมันบอกมีคนนอนอยู่
เอาเลยเราลืมไปว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกผลลงหนที่อ่ะเรามา นี่เจอพลังผลลงหนไปงงนะสิงงนะสิ ทำไมซื้อมาเป็นแบบนี้น่ะ อหย่างวะ เดินไปเดินมาก็เจอ silver rary แบบนี้ก็ลากไปเก็บที่บ้านสิครับ จะได้ไม่หาย ไอ้โด่งขอบคุณมากนะโด่งไอ้พื้นที่โด่งทำให้เป็นกับดักที่ดีมากล่อ monster มาเหยียบ
เออทำให้อีไหมล่ะ
เออไม่เป็นไร
ถ้ามันใช้ได้ไอ้นั่นจำถ้ามันใช้ได้ครอบบ้านเลยไหมล่ะ
โอ้โห
ไม่ดีมั้ง
ไอ้เจ้า
ไม่เป็นไรครับ
คนพวกกันนี่อันดับ3ในเกมเลยเออ
เอ้ยจู่ๆเราก็ติด stun แล้วก็ติดพิษด้วยไม่รู้เป็นไร
แล้วช่วยชีวิตมันไปเลยนะ
แต่เราล่องหนอยู่ <laughs> ช่างเถอะไม่เป็นไร ก็ดีอยู่แต่ติด
ไม่มันมีแต่พ่วงแล้วพอจนสลัดนี่งอกแดง
ขอบคุณจากใจจริงที่ช่วยชีวิตฉันไว้เลยนะเพื่อน ออกมาช่วยเพื่อนตีโจรสลัดแถวนี้นะ เจอนิโคโรบินก็ต้องรุมตีกับเพื่อนหน่อยสิครับแบบนี้
ได้ไงวะ
เออแอบเต้มาไหมวะ
อะไอโด่งมึงไปไหนอะ ไอโด่ง
ดูทรงแล้วเราน่าจะไอเลือดน้อยก็จะดูเรโจ้ที่เดียวใต้เลย
ไอโด่งฐานเรือ sniper ดักซุ่มอยู่ข้างหลังนาย
เหลือแค่ห้า
<laughs> sniper ไม่เป็นไรนะเพื่อนเดี๋ยวฉันจะล้างแค้นให้นายเองเสร็จแล้วพวกเราก็มารุมตีมังกี้ดีลูฟี่
ที่นี่มีผมมึงมาเกิดเต็มหมดเลยมันเบอร์อยู่เต็มหน้าบ้านเลยเราวิ่งเลย
<laughs> มีประตูอัดหน้า
เอ้ยเพื่อนเอาชักเกอร์เบิร์กคนละกอง
นายเอามาจากไหน
เอาเรือ
ไม่นอนนะปืน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเจ๊หน่อยเจ๊หน่อยครับ
หวังว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช้าที่สดใส ฮะ สงสัยจะบั๊กไม่เป็นไรเอ้ยเปลี่ยนสามดาบแล้วลงมันเลือดเหลือครึ่งแล้วเลือดเหลือครึ่งแล้ว
ดูไงวะเริ่มเหลือครึ่งนึงว่ะ
25%
ก็คือเมื่อมันเอาสามดาบ ฮะ
อันไงเราเพื่อนเราไม่น้อยว่าเพื่อนว่าเพื่อนผมเราทำเรา
มันดับไงเนี่ย
สามดาบสามดาบดบไหมดบทักดาบไหม
แรงไปแล้วไม่ดับอ่ะมันดับขวดในโจ้อ่ะ
โอเค ฮะไม่ดบผลนี่
กินเลยต้องไม่กินเลยไม่กินเลยกินเลยกินเลย
เออไม่ใช่ผลมันเป็นเหล้าเป็นเหล้า
เราเรา
แล้วเดี๋ยวเราให้มันเหลือพ่นเดี๋ยวเราให้มันเหลือพ่น
ให้ไอ้โด่งเลือกผลเองสิปืน นายอย่าบังคับเขาสิ
ฮะ
ให้เลือกเองสิ
ไม่ให้ตอนนี้เรามีซอบพ่นอยู่ในตัวเราจะให้มันเหลือกว่ามันจะกินพ่นไหมหรือมันจะไม่กิน
แล้วเมื่อกี้ในบังคับ ขืนใจโด่งให้โด่งก็กินผลไอ้นี่ไปหรือว่าได้กินจริงไหมหรือไม่
โดนไม่กินดิ
โอ้ยโด่งหลอกลวง
ลอกลวก
ไม่ว่านั่นตอนไหนวะไม่กินนี่
เราคิดว่าโด่งกินถ้าโด่งกิน
ฮะใช่
แล้วเหรอ
ไม่กินแล้วเดี๋ยว
ชิบหายละ
เชี่ยจริงเหรอ
ทำไม
ไม่กินจริง
อ่ะ
ไม่นะโดมันเทียบอ้อนเลยนะโด
โด่งไม่กินน่ะ
เออ
เอ้ยหอกินเกิดหน้าบ้าน
ไม่เชียร์หอกิน คนโทษสุดในเกม
อยู่ คนเรา
ให้ตีโชว์ไหมล่ะให้โซโล่โชว์ไหมล่ะ
ได้เอามาเลยปืนไอ้โด่ง
เอาไปเลยไม่เกี่ยวกับตี
อะอยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ข้างนอกเกมครับ
เอ้า ไม่แล้วอยู่ไหน
ใครว่าน่ะโดนกินค่ะ
นั่นแหละโดดตีเลยโดดตีเลยมันโหด
ใคร
นั่นแหละตัวเนี้ย
ใคร ใครผมเลือนอยู่หน้าบ้านนี่
เนี่ยผลเหลือเนี่ยตัวเนี้ยเขากินตีเลยตีเลย มันดบผลโหดด้วยนะถ้ามันดบอะ ผลโหดสุดในเกมอะ
เออ
คนไหนอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ให้ได้กินก่อน
พ่น พ่นแสง
เอ้ยซื้อที่ไหนวะ มันอืดจังหรือว่าโดมไม่ใช่ skill เลย
พ่นเกินจุดคิดให้เราต้องที่ออกจากบ้านอ่ะ
ติดรอนเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้โด่งที่นายไม่ใช่ skill เพราะว่านายกลัวบ้านระเบิดเลย
ใช่
ดีดีดี ทำไมมันโหดจังวะปกติมันไม่ได้โหดขนาดนี้นี่
ระบบดีอย่างคิดนะ
หรือว่ามันเป็น แล้วนายหลุดตรงไหนเพื่อนนายหลุดเลยทำไมมันเพิ่งว่านายจอย
ฮะ
มันเพิ่งขึ้นว่านายจอยมาเพื่อน สู้ไปสู้มาเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยมันอึดจังวะปกติเราตีสองทีมันก็ตายแล้วนี่ เย้ไม่ดอกผลซะด้วยได้แต่ดาบ เอาเพื่อนนี่เอาผลไปไอ้ผลซะที่ไหนเอาดาบไป
เออช่างแม่งอ่ะ
นั่นผลอะไรอ่ะผลอะไร
เลยทำไมมันมีไอ้คนแก่เต็มแมปเลยนะ
เออทับไอ้นั่นได้เลย เพื่อนไซตามะของผมก็ได้ออกผจญภัยแล้วก็ตามหาผลปีศาจให้ผมแดกครับซึ่งผมกินไปแล้วผลรัก
ตามไม่ไป
ไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย วีไอโอ้ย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 ทำไม
เอ้ยแล้วได้คนไหนมาเนี่ย
แค่ผลรักกากาเองนะเพื่อนเป็นไรหรือเปล่าเฮ้ยวัดได้ โปรโปร
ไอ้เดี๋ยวด้วย
ไหนนี่
อ่ะนี่ผลโรบินเพื่อนนายจะกินก็ได้นะโหดอยู่
เราตีนิโคโรบินได้อะ
เออใช่เอาเลยนะไอ้โดด ผลโหดแบบนี้แต่เพื่อนไม่กินครับสงสัยมันจะไม่ชอบนี่เจอพลังผลปีศาจผมไปและก็เกิดศึกประชันพลังกัน ไอ้นั่นตัวอะไรอะโรบิเอ้ยลูฟี่ร่างนี้ลูฟี่ร่างนี้โหด
โอ้แข
โอเค stun มาแล้ว stun มาแล้ว เอาเลย เอะ เอียงวะ
แล้วอันเดียวเราอย่างต้องจบที่อะไรไปมั้ย
ไอ้ปืน damage ดาบคาโตริไอ้นั่นของเราหายไปไหนอะ
เออให้ไปได้ไม่รู้เพื่อนไม่รู้เลย
คาตาคุริ damage 10เออปืนมึงใช่ผลได้กูตายเลยกูเลือด40 กูเลือด40
เฮ้ย เฮ้ยมันเนี่ย
มันมาดูเราไว้
โอ้ย
แม่มึงมาฆ่าเราตาตัวกำลัง
ไอ้ปืนมึงอย่าใช้เตี้ย
ไอ้ตึ้งอยู่
กูตายมึงไม่ตายแต่กู
คิดตึก เอ้ยพุทธครับพุทธครับพี่รักช่วยกัน
ได้ครับ อ่ะตายละดบเข้าหัวไอ้ปืน
เออโอ้ยเต็มเราเลยเต็มเราเลยพุทธมัน
ตีครับ
โทษทีพอดีผลพี่โหดเกินนะครับน้องเอ้ยผลแสงอยู่หน้าบ้านชิบหายแล้ว
เอ้ยเชียร์
หลุดเฉยเลยไม่รู้เป็นไง เข้ามาก็ต้องรีบไปสู้กับผลแสงข้างนอกเลยครับผมยอมแพ้ไม่ได้เพราะผมมีผลปีศาจแล้วผมก็เลยสู้ตึงๆกับเพื่อนครับ combo กันผัดกันไปมาซึ่งก็คือแทบไม่มี damage อะ
แล้ว มันแล้วมัน คือการมันจอลุ่มไม่ดีนะ
มันไม่ก็จอลูกไหม
ค้างเดี๋ยวนี้ปืนไอ้ปืนมึงทำอะไรลงไปหลุดเลยเห็นไหมผมก็เลยต้องถอดมดออกก่อนแล้วก็เข้าครับเพราะเมื่อกี้มันเข้าแล้วหลุดเลยครับแล้วก็ใส่มดอีกทีหนึ่งความบิดปืน
ราคาตีเหรอ
จะบิดผลปีศาจแล้วก็บอก ไอ้โดดนายไปไหนอะนายไปไหนอะ โอ้ยเชี่ย
โจไม่ใช่โจครับ
ผลแสงใช้ skill เผาบ้าน ไม่โดนไม่โดนเฉียดบ้านเฉียดบ้าน ไอ้บุญแสงแกจะหนีไปไหนแกใช้ skill จะเผาบ้านฉันจะสั่งสอนแกเอ้ยมันเผา
เมา
เพราะว่า
บ้านโอเคดีดีดีแล้วเห็นใกล้ๆบ้านบ้านหลังคาบ้านหลังคาบ้านหลังคาบ้านโดนไฟเผา มันลามได้มันเป็นไม้มันเป็นไม้ทั้งหมดปืน
มันแค่ที่รู้นะ
โอ้เรียบร้อยเลย
โอเคไม่เป็นไรแม่มันติดไฟนิดหน่อยโอเคขุดละ
โอเครับแล้ว
โอเค
ขุดแล้วขุดแล้ว ลืมไปปืน ตอนที่เราเข้าแบบมา ชิบหายละ
ที่ไปแล้ว
ชิบหายละแล้วเรดี้อะเรดี้อะ
เออนะรีบจ้ะ
เอาโอ้ปืนเรดี้ไปละ
ไม่คือหรอกจะไปห้าไปอยู่ตอนนี้จะทัน
แล้วไอตัวแรกนะคะที่เราฉันหาใหม่ไม่ได้
โอ้มาก่อน
ทุกคนคืองี้นะ ตาจะอะไรผมหายหมดแล้วอะ ผมไม่ได้สังเกตโทษที ให้เพื่อนตีอะไรกันอยู่ โอเค ไม่ทันละ ไม่เป็นไร ชีวิตบังคับให้ผมต้องกินผลโรบินนะครับ เข้ามาเลยผมไม่กลัวหรอก ไอ้ใครก็เถอะ จะสลัดที่ไหนก็เถอะเข้ามาเลย มันจะอึดไปไหนเนี่ย ทำไมเรารู้สึกว่าการเดินกลับบ้านมันเหล็กชิบหายเลย เดินมาก็คือค้างมากเบรกไม่อยู่เลย ผมนอนตาหลับ แล้วพรุ่งนี้หวังว่าจะเจอเรื่องดีๆอะไรฮาคิหาจากซิลเวอร์เดรี่ใช้เอมโร5แล้วก็ต้องมีหมวก
หากีบหักจะไหนเลยนะ
ไอ้
อีปืน
อีปืน ไอ้ปืนมึงอีกแล้วนะ ออกมาตีจะหาเรือข้างบ้านสักนิดหน่อยไม่เป็นไร เอ้ยมึงกล้าตีกูเหรอเดี๋ยวมึงตายมึงเจอกู เอามันเลยสตีฟลูกพ่อ กลับบ้านดีกว่าปล่อยให้สตีฟลูกพ่อจัดการไป เอาล่ะทุกคนถึงเวลาแล้วถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ